สับเปลือฟาดฟาดถูกตัวเกิน
ไอ้มันลากมันมีมันมีโชว์โชว์โชว์กันนะโชว์ว่าลากศพได้อะแล้วก็ฟาดเต็มหน้าเลยอะ
ลากโชว์ลากโชว์แล้วก็ฆ่าชนต่อโอ๊ยจะได้
ตอนแรกอะผมผมนึกว่าไอ้ สีเหี้ยอะไรวะสีฟ้าตัวสีแดงอะโหวตเว้ยกำลังจะไปฆ่าเลยอยู่ๆชื่อสีน้ำตาขึ้นโหวต แค่
แค่นี้โดนปาด
เออเออเออ เออเออ
เอาไอ้เหี้ย ซาร์มีคน มีคนมีอำนาจเหนือกว่าผม คุณประธานาธิบดี
ผมเป็นมือใหม่
โอ้โอ้
โอ้ยรู้เรื่องเลยท่านประธานาธิบดี
โดนเอาโดนโดนอะไร
โดโดดัก
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
จะปาดคุณสีชมพูเพราะผมเป็นสารเตี้ยใช่ไหม
อืม
อ๋อโหวตมาอีกทีคุณ คุณตัวสีดำเอ้ยคุณคุณตัวสีดำตัวน้ำตาลตอนนั้นอะ
ทำไมต้องตั้งชื่อกันแบบนี้
สีดำตัวน้ำตาล
แบบนี้
เชื่อป่ะเดี๋ยวพอบอกสีดำตัวน้ำตาลอ่ะรู้ไหมใครโดนโหวตคนแรกเลยตัวผมนี่แหละ
โอ้ย ไม่แล้วทำไมเราชื่อโมโม่อะ
เรียกไม่ออกตั้งชื่อเองแม่งเลยใช่ไหมคุณเบบี้
โมโม่เฉย
แล้วแบบ
คุณสีขาวตัวสีดำคุณนี่มัน
ผมมีอำนาจสูงสุดครับผมจะว่าตั้งชื่อใครก็ได้
คืออะไรวะ
นายอำเภอนายอำเภอปาดชัว สับเปลือลากศพแล้วก็ปาดต่อจะบ้า
แค้นไงแค้นไงอยู่ไปป่าเพื่อนเขาไงเขาพัวฟาดเลย
ไม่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 แต่เราไม่ได้ทำเพื่อนเขานะ เราอยู่เฉยๆอะทำไมเราโดนวะ อะไรเงี้ย
ไอคนไอคนทำมันไม่โดนอ่ะ
เออคนคนทำอะไม่โดนคนโดนหรอกคือคนที่ดูจะบ้า
เฮ้ยเราทำไอพีได้เลย
อะไรคนเนี้ย
โอ้ยสมองสมองกู
ไอสีเขียวสีเขียวขยับขยับหลบหน่อยไม่ทันละ บังบังบังเบบี้ผมอยู่
ลิขสิทธิ์เต็มเต็มเลยพวกเรา
เหี้ย ผมแนะนำให้กลับไปดู Skibidi Toilet ซีซั่นยี่สิบห้านะครับ ก่อนมาเล่น ถ้าคุณจะเปิดขนาดนี้
ไม่ไม่ไม่แต่ผมจะบอกว่าคุณสามารถโยนเลขห้องไว้อ่าโยนหัวห้องไว้ผมได้นะผมรู้แล้วว่าใคร
ใครอ่ะ
อุ้ยแต่โอ้โหใครแย่งอาชีพผม เบอร์สาม
คุณสีขาวแน่เลยเขาเปิด
สีส้มเบอร์หนึ่งครับสีส้มเบอร์หนึ่ง
สีขาวตัวดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นเด็กดีอ่ะผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เนี่ย
เยี่ยนี่ก็สิเต็มเต็มนักวิทยาศาสตร์ร่างทรงใส่เล็บเอาอะไรดิ
ใส่ได้ปะ
เซเลเปตี
เออไอไอมิคนไหน
เก้า
พี่พี่ก๊อฟคนไหน
แคนาเดียนคนหนึ่งเลย
โอ้ยโชคดีว่ะเรามีทั้งแคนาเดียนเรามีทั้งเซเลบ เหี้ยโคตรดีอะ
มาก
มีห้า
ตื่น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 
อุ้ยลงพิราบ
ตื่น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 
นี่เคยบอกว่าเซเลบตายนี่มึงเตรียมสวย
เฮดนักสืบไอ้เหี้ยมีเก่งด้วย
นั่นแหละต้องมี
ห่านครับห่านครับ
คุณมองไงเป็นสีครับตาฝาด
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
พี่นัทเป็นไรอ่ะ
มีสารเตี้ยนักวิทยาศาสตร์ถอดรากอะไรดี
สามเตี้ยสามเตี้ย
สารเตี้ยโอเค
ครับผมสิงร่างเอา
ผมจะใช้อำนาจสูงสุด
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
โอ้ยคุณคุณสีขาวตัวสีดำคุณยังไม่หมดอำนาจอีกเหรอ
ผมยังไม่หมดอำนาจเว้ยอำนาจมันหาผมมาอีกแล้วอ่ะ
คุณคุณเหมือนลุงข้างบ้านอยู่นะคุณเหมือนลุงข้างบ้านอยู่นะ
ไม่ไม่แบบประชาชนเขาเลือกผมเองดูดิ
เหรอเหรอเหรอคุณเลือกตัวเองหรือเปล่า
อยู่ๆผมก็มีอำนาจขึ้นมาอีกครั้งอ่ะชีวิตคุณอยู่ในกำมือของผมอ่ะผมบอกแค่นี้อ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมสารเตี้ย
เออกูรู้
ผมไล่หาคนเลยป้าอยู่ด้วยกันพี่อยู่ด้วยกัน
แม่แกวกแกวกแกวก
พี่นัทอ่ะพี่นัท
ฝากฝากโลครับฝากโลครับฝากโลครับ
แกวกแกวก
คนคนนี้ไว้ใจได้ป่าวะคุณมามี่เอ่ออันนี้เอาคนฝากอย่าสงสัยดีกว่าผมผมฝากโลผมฝากโลผมเป็นผู้มีอำนาจผมคือสารเตี้ยพดุงความยุติธรรม
กูอยู่ตรงหมอดูไม่ใช่เหรอ
นี่โอ้ยเอ้าเฮียรวมพลเป็ดสีสีหลากหลาย
เฮ้ย เอมมี่
อย่าสงสัย มันบอกว่าอย่าสงสัย
ไม่อาจจะเป็นเป็ดก็ได้อย่าสงสัยอ่ะ
เอมมี่ เอมมี่ เอมมี่
คุณคือมันเป็นศพที่อยู่ด้วยกันสองศพ คือเขาฆ่ากัน
เอมมี่ฆ่าไปแล้วพี่
สีแดงใครอ่ะ
คุณสีฟ้ากับคุณสีเขียว
สีฟ้าเป็นนายอำเภอพี่ก๊อฟชิบหายแล้วนายอำเภอกูแตก เพราะฉะนั้นอำนาจสูงสุดอยู่ที่ผม
เขาปาดกันเองอ่ะ น่าจะนาย
skip skip skip
โหวตใครวะ
เขาปาด
ทำไมนาย
กันทำไม
นายอำเภอไม่ฟังผมไง
โหวตโหวตใครโหวตใคร
คุณสีแดงตัวสีเขียวเขาแค้นอะไรคุณ นี่เปล่าอะ
กูไม่รู้กูข้ามไปเหี้ย
หรือคู่รักวะไม่รู้
มีมีใครรู้บ้างครับว่านายอำเภอตายยังถ้าไม่ใช่ก็คุณเอมมี่นี่แหละ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ แต่ว่าเขานอนคู่กันเลยอ่ะแบบนอนคู่กันมาก
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟใครฆ่าพี่
ไม่ไม่นั่นหรือเปล่าพี่คู่รักตายกับ
เอมมี่อ่ะเอมมี่ฆ่าผม
ๆคือแบบเขาจับมือกันตายเลยอ่ะ
ก็ก็รู้คู่รักอะ
พี่น่าจะโดนนายอำเภอฆ่าเว้ย
เดินมาหลังก็ต้องดูอำเภอแล้วแหละมันก็มีคนเดียว
อ่านี่ไงคุณมูมู ผมเป็นผมเป็นสารเตี้ยนะผมบอกก่อน
ไหนพี่ไปไหน อยู่ตรงไอ้ผมอยู่ตรงป๊อปคอร์นอะ
ผมผมไม่ได้เป็นนายอำเภอผมเสียใจมากเลย
กูปั๊มไอ้นี่อยู่แบบ
เฮ้ยวินนี่วินนี่ดู
กูกูปั๊มลูก
ไอ้ดำมานี่ไอ้ดำขึ้นมาเร็ว
โอ้ยไปปักกิ่ง เฮ้ยแล้วพวกมึงอยู่ไหนกัน
ฮะ
กูอยู่แถวไอ้เหี้ยลงบล็อกเด้งอยู่เนี่ย
คนดีโอมูยังไม่เคยฆ่าใคร
อ๋อเดี๋ยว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 ปลาใคร
บอกผมว่าอะไรนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมูมู นั่นมูมู โดนปิดปากซะแล้ว
ได้มิ้วใหม่วะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ไอ้เชี่ยลืมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ทำภารกิจเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคือ
ไม่ไม่ไม่ผม พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟได้อะไรนะ
เมื่อกี้เรานั่งรถไฟ
เดียน
ผมผมลืมเลย ตอนแรกอ่ะผมผมมาอยู่กับสีเขียว สีเขียวบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาเป็นแคน
แล้วแล้วไปเผลอป่า แล้วมึงไปเผลอป่าเนี่ยนะ
แต่คนป่าดอะตายไปแล้ว
ออกเกมเลยคนป่าแล้ว
คนป่าดอะตายไปแล้ว
โอ้
เอ้ยไปก่อน คือเมื่อกี้
เจอกูกดข้ามไหม
ตามตามตายแล้วผมลืมไง
โหลพี่ใครใครไม่จมอ่ะพี่
เรียบร้อย
กูกูกากา
อุ้ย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  ใจเย็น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 
อยู่มันจะลิงกันลิงกันเลย
เด็กนะเว้ยทำไมมันการร่างเป็นลิงกอริลล่าได้
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเป็ดปักกิ่งใจเย็น กูจับทำปักกิ่งเลย อ่านี่ไงน้อง เออ
โอ้กูเกือบระเบิดไอ้เชี่ย
ไม่ฆ่าหรอกผมไม่มีปืนผมฆ่ายังไงวะ สีดำมะ
เชี่ยกูอยู่แถวเสืออยู่เนี่ย
ไม่ไปเดินตามกันนะ ใจเย็นนะ
ข้างบน
คิดว่าใครเป็นวะ
ข้างบนอะพวกข้างบน
ไอ้เชี่ยเป็ดปักกิ่ง
ข้างบนอยู่กันสามคนอะพี่
กูกำลังจะปาไข่เลย
ไปก่อนไปก่อน
เอมมี่
อ่าอ่าไป
เพราะว่าข้างบนน่าจะต้องมีศพ
ใช่
เป็ดส้มคือเชี่ยอะไรวะ
ไอ้นี่แหละ
ใช่
สีดำหายไปไหนวะตอนแรกมีต้องมีสีดำมี
เนี่ยกูสีด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีเทา
ำอ๋อ
อ๋ออยู่นู่นเฮ้ยเดี๋ยวมันใช้สีเทามาฆ่าคนไหม
กูอยู่แถวปลาไอ้บ่วงยางแล้วกูก็กำลังลงไปแถวไอ้เหี้ยปลาไข่อีกรอบนึง
เอ่อกล่าวสวัสดีสมาชิกเอาไอ้เหี้ยไม่มีใครฟังกูเลย
ใครมาคุยกับกูวะ
เหลือผีแล้วผีคุยกับผีพี่เออสวัสดีครับ
อ๋อ
คือยังไงพี่ กดทำไมเนี่ย กดทำไมเนี่ยพี่ <coughs> กดทำไมเนี่ย
คุณตาลครับ
ว่า
ฮัลโหลครับ
เออเขาหลับหรือเปล่า
ครับพี่ใครตายไหนบอกพี่บอกผมดิ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหม
โอ้โห
เอออะไรโหวตมั่ว
คุณมู
โหวต
แล้วพี่โหวตทำไมเนี่ย
สีอะไรตาย
มาได้ไง
ไม่มีใครตาย
แล้วพี่โหวตทำไมเนี่ย เอ้า
แล้วพี่แล้วพี่จะกด
เออพี่รายงานทำไมเนี่ยพี่
เออพี่ผมแค่กดผิดครับ
อ๋อแล้วพี่ไม่ตอบผมพี่
จะทำภารกิจเหรอ
โอ้โห
เออ
เขาก็ผิดเขาก็ผิด
โอเคแม่งเลย
กดผิดสุดยอดเลย
ไปไปอยู่ด้วยกันก็
ไอ้เชี่ยอยู่อยู่เดี๋ยวกูอยู่แถวปลาไข่กับกูด้วยแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่อยู่ห้องไอ้รปภ
ขายว่าเขาขายเงาะสองโลร้อยแต่ผม
What the fuck สองโลร้อย What the fuck
มีอำนาจอะไรมาพูดตรงนี้ครับเนี่ย
ไฟดับ
เหี้ยดับเฮ้ยเราเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปเราอยู่แถวนี้เราอยู่แถวนี้ ผมชึกปุ๊บผมเดี๋ยวผมไปดูต่อเลยถ้าชึกอะเนี่ยผมดูกล้องวงจรปิดดิ
เล่นเลย
อืมฮ่า
เจ็ด
เออ
ไอ้
สีขาวเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้
ไอ้
เป็นสีอะไรสีอะไรบ้างไอ้สีอะไร
รู้รู้รู้แล้วรู้แล้วแต่แต่ไม่รู้ว่าใครฆ่าตอนเนี้ย
โยสีอะไรโยสีอะไร
เซเลบ
อะไรตอนเนี้ยไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยคิดว่าเอ้ยสีขาวมานี่ก่อนสีขาวมานี่ก่อน
เซเลบตาย
สีขาว
เซเลบตาย
พี่โอ๊ตใคร
พี่โอ๊ตโดนฆ่าตันก็โดนฆ่า
ใครโดนใครฆ่าพี่โอ๊ต
ไอ้เจ็ด
อ๋อไอ้ส้ม
ถามว่าส้มส้มถามส้มว่าเซเลบตายยัง
ใครฆ่าเซเลบผมเนี่ยคนเนี้ย
เอาเฮ้ยพูดทำไมอ่ะ
พูดทำไม
พูดทำไม
อะไรวะพี่ผมพูดอะไรผิดอ่ะ
เซเลบไงพูดพูดออกมาทำไม
พูดมาทำไม
เอ้าก็มันก็เขาตายไงพี่
แต่เราไม่ควรพูดไง เราเก็บไว้ถามได้ว่ามันตายหรือยังไม่ตาย เพราะว่าเป็ดมันไม่รู้ไง
เออทำไมเราเป็นคนอย่างนี้
ใช่
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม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 รู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมผมเมื่อกี้ผมไปดูอันนี้อยู่
วิธีทำเลยไป
ใช่ไหมใช่ไหมสีขาวพวกเราดูอันนี้กันอยู่ใช่ไหม
ดูกล้องกันอยู่สามคนเลย
รู้กันรู้กันรู้กัน
เรารู้กันสามคนเรารู้กันสามคน
เรารู้กัน
เดี๋ยวผมจะใช้อำนาจสูงสุดในการตัดสินใจของผมละ
หนูเหลืองกับเบื้องลาว
อายาสุดยอดเลยน้องเจ้า
ไปไปฆ่ามันเลยพี่ไปฆ่า
สุดยอดทางเรา
Engine is you my friend
อย่าทำร้อยอย่าทำร้อย
ให้เดี๋ยวโหวตแล้วไม่ไปโหวตเลยดีกว่าเอาเอา
ไม่โหวตไอ้เหี้ยปาด
จะปาดจะปาดปาดไปเก็บตัวอื่นพี่โหวตเถอะง่ายกว่า
เราเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหา
โหวตแล้วก็ไอ้นี่ไง
เราเราหาให้
ปาด
ไอ้ส้มไม่ใช่เคลียร์
กับตัวอื่นไงไว้แบบที่ผมเช็คแล้วเจอ
ตอนนี้กูเสียตายมากเลย
เดี๋ยวจะโหวตแล้ว
ไม่ทันละ
โหวตให้มีวิกฤต
ไอ้ส้มอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยมันแดกกูกูบอกแล้ว
ไป
ไอ้
ไอ้เจ๊ก
ไอ้ไอ้เหลือง
ข้างล่างใช่ไหม
ไอ้เหลืองอยู่ข้างบนร่องห้องรปภ
ตบพี่นะ
ใช่ ไม่ไม่ใช่ตรงศพมาแดกไปเลย
ลูกกระทงเหรอ
ใช่
โดนโดนส้มเข้าปากครับ
โดนใครปาดนะ
ส้มเนี้ยส้มเนี้ยส้มเนี้ย
ส้มที่ชื่อส้มหรือตัวสีส้ม
ขยะไปไหนหมดวะ
ที่ชื่อว่าส้มครับ
คุณกินสารเต้แบบ
ทำไมห้องนี้มันตั้งชื่อแปลก
นี้ ฐานทำร้ายพลการนะครับ
ขยะไปไหน
ผม
กูโดนแดกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ขยะ
ขยะ
ๆอ๋อ
เก็บเก็บไปเลย
เอาถังเก็บไว้ถัง
แล้วเขาไม่เก็บขยะมาทิ้งกันเลย
แต่นี่ผมจะทำโทษคุณนะครับ
ไม่มีคนเอาขยะใส่
ออกจากปากคุณได้
ห้าสี่
ไม่มีคนเอา
ไอ้เจ๊ฆ่าทีไอ้เจ๊ฆ่าที
แพ้ไอ้เหี้ย
เจ๊ฆ่าที
สีส้มทำไมสีส้ม
โหวต
เออสีส้มสีส้ม
เกมเกมยังเกมมันยังไม่จบนะพอดีผมเกิดทันอ่ะ
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้ปา
ใช่ใช่ใช่กล้องวงจรปิดผมเห็น
สีส้มนั่นแหละ
สีส้มสีส้มเลย
ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมมือไว
กล้องวงจรปิดบอกทุกอย่างเนี่ย
คือถามว่าสีส้มเห็นขวาบนตอนสลิปตายเหมือนกันไหมเขาบอกว่าฮะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ผมคิดว่าหมายถึงรถไฟเหาะไงตอนแรกอะ
ไม่ใช่
เหี้ยต่อแหล
ผมเจอคำถามภูเขาไอ้ไอ้ไอ้มิดลองถามสีเหลืองนี้ภูเขาหรือทะเล
ไม่ไม่
ถ้าเขาตอบถ้าเขาตอบภูเขาอะโหวตเลยแต่ถ้าเขาตอบทะเลไม่ต้องโหวต
แต่ผมมือไวตายเพราะผมกดเลย
เฮ้ยไม่ใช่ปะพี่โอ๊ตต้องตอบทะเลปะ
โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
เออต้องตอบทะเลเหลือกระ
ทะเลก็เป็ดทะเลก็เป็ดแต่ถ้าภูเขาก็หา
นี่ไงไอ้เหลืองเนี่ยไอ้เหลืองเนี่ย
พี่พี่ตามมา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 
สรุป
ผมผมเป็น
ไม่สรุปคือคุณ
รู้แล้วพี่ว่าใครเป็นคน
เออคุณสีแดงตัวสีเขียวอ่ะโดนคุณสีฟ้าปาดแล้วเป็นแผลแล้วทำไมคุณสีฟ้าไม่โดนโหวตอ่ะ
สีเหลืองเป็น
เพราะว่าสีฟ้าตายไงครับ
เออแล้วแล้วเขาตายคู่
ใช่เพราะเขาเป็นนายอำเภอปะ
ไปด้วยกัน
ไม่รู้
โอ้ย
ถ้าถ้าเขาเป็นนายอำเภอก็คืออันนี้ไง
โอ้
มิตายเหรอ
ตังพี่
เฮ้ย
โดนแดกแล้วโดนแดกแล้วโดนแดกแล้วเนี่ยโดนแดกแล้วโดนเหลืองแดกแล้ว
จบเกมแล้วยังเหงามากเลยอ่ะ
โดนใบอะดิโดนใบอะพูดไม่ได้เลยอะมีข้อมูลอย่างเยอะอะ
Silencer กูโดน skill global silence ไปแล้วอ่ะ <laughs> คุณพูดไม่ได้
ถามสีเหลืองดิถามสีเหลืองนี่มันเหลือมันเหลือไม่กี่คนละ
สีเหลืองครับภูเขาหรือทะเล
ถ้าเขาตอบทะเลเป็นเป็ดถ้าเขาตอบภูเขาก็เป็ด
สีเหลือง
เอาก่อน
สีเหลืองภูเขาภูเขาหรือทะเล
โอ้ย
ตอบตอบด้วยครับ ตอบด้วยครับ
ตอบด้วยตอบด้วย
ผมมีอำนาจสูงสุดในที่นี้แล้ว
ผมในสมาชิกสภาในในสมาชิกสภาผู้แทนเจไดแห่งชาติขอให้ทุกคนโหวตสีเหลืองเพราะผมเพราะผมเป็นนักสืบไปลุม
โอ้ยเฮ้ยไม่เป็นนักสืบไอ้เหี้ยไม่เป็นนักสืบ
วันสืบไง
สีเหลืองสีเหลืองผมเช็คแล้วผมเช็คแล้ว
คุณบอกค่ะ
สีเหลืองสีเหลืองมินี่อ่ะ
เฮ้ย
เช็คแล้วเช็คแล้ว
ไม่ตอบกันด้วยนะ
ขโมยงอกระป๋อง
เอาเฮ้ย
พ่อมึงอ่ะไม่ทำอะไรเนี่ย
รอดได้ไงรอดได้ไงเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวกูไปก
อ๋อเป็ดเป็นเหลือสองตัว
เป็ดเป็ดหมดแล้วเป็ดหมดแล้วเหลือกระทุงแล้วถ้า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 กูบอกเลยนะถ้ากระทุงกินได้อีกสองตัวนะจบเลยนะต้องเหลือเหลือแค่ทำ quest กับฆ่ากระทุงนะ
กาวิตี้แล้ว
หาแล้วถ้ากระทุงกินได้สองคนคือเป็ดไอ้หาต้องหนีอย่างเดียวอะ
คุณส้มอยู่ไหนเนี่ยคุณส้มคุณส้ม
ไม่สีมันสีเขียวแม่งชื่อส้ม
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
นี่คืออะไรอ่ะ
หาครับ
จับกระต่าย
จับกระต่าย
เมื่อกี้สุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ซาโบถานี่เล่นไงครับมีใครรู้ไหมครับ สูตรคนเป็นกระต่ายเหรอ
สีส้ม
มิดมิดเป็นกระต่ายใช่ไหมตอนนี้
ไม่เข้าใจเลยด่านนี้เล่นยาก
ต้องหนีมิดต้องหนีมิดต้องหนี
อะไรครับเนี่ย
ตายแล้ว
แล้วมันต้องหนีปะครับคนเป็นกระต่ายอ่ะ
กระต่ายที่หนีไม่รอดแต่ต้องยอมเพราะว่า
เฮ้ยหนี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 ไปกระต่ายหนีไปสีขาวกำลังไปฆ่าตายเปล่าวะเชียร์เชียร์เชียร์ตอนนี้ต้องเชียร์โอ้โหโอ้โหกระต่ายไวมากครับจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะครับ
ตึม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 
กระต่ายไวมากกระต่ายไวมาก
จะจะโอ๊ะติดเหรอ
กระต่ายกระต่ายไม่เนียนเลยอ่ะ
ตึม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 
เอาเฮ้ยเอาที่บ้านแล้ว
เรียบร้อย
โถ่เอ้ย
โอ้ my god
ผมเปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ยพี่โอ้โหเอาชื่อแบบสีเขียวอะไรเงี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
สีแดงตัวสีเขียวเนี่ย
ผมผมมีอำนาจสูงสุดครับไม่ไม่มีใคร
นาฬิกาจะน่าจะผมนาฬิกานี้น่าจะพอแล้ว
แต่ผมแต่ผมจะบอกว่าคือผมต้องขอบคุณสีส้มนะเว้ยเขาเป็นฮีโร่เลยนะเว้ย ผมมือไวด้วยดิ เขาโห
โอ้
นี่สุ่มปืนไหว
แน่เว้ย แล้วของเดียวผมมือไวเองดิ